ขอเจริญพรบาสกอุบาสิกาทุกท่าน แม้ว่าเราจะทำดีมากแค่ไหนจะดีที่สุดอย่างไร แน่นอนแล้วว่ายังไงมันก็ไม่ไปถูกใจคนทั้งโลกแน่ๆ แม้ว่าเราจะคิดให้ดีแล้วในสิ่งที่เราทำ แต่บางทีแล้วมันก็ไม่ถูกใจใคร แต่ก็ให้ทำต่อไปเพราะความดีนั้นมันนำความสุขมาให้กับเราสะสมอะไรอย่างอื่นมากมาย มันยังไม่ดีเท่ากับสะสมความดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนรอบข้างคนรอบตัวคนเราทุกๆคนก็ควรจะต้องเข้าใจว่า ใครเขาทำดีก็ควรที่จะต้องให้กำลังใจกัน เพราะความดีนั้นมันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นะคุณโยม เมื่อเราปลูกต้นไม้ไปแล้ว ความดีนั้นๆก็ย่อมเผื่อแผ่ร่มเงาความร่มเย็นต่อคนรอบข้างไปหมด คนรอบข้างก็จะรู้สึกร่มเย็นจากความเมตตาจากการช่วยเหลือจากการกรุณา จากการใช้ปัญญาของผู้นั้นจากการใช้คุณธรรมของผู้นั้นช่วยเหลือออกไป เมื่อคนรอบข้างได้รับความดีสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะรู้สึกร่มเย็นใจแต่วันหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะใบไม้มันหล่นใส่หัวตัดมันทิ้งซะเลยดีกว่า นั่นเป็นการหักหานกำลังใจเป็นการทำร้ายกำลังใจคนที่เขาทำดีแล้วเราวิ่งไปหาต้นไม้ต้นใหม่เลย แล้วเมื่อไหร่ล่ะมันจะเกิดความร่มเย็น แก่สังคมแก่คนรอบข้างแก่ตัวเรา ดังนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดเรานั้นให้กำลังใจคนที่เขานั้นได้ทำดี ก็เหมือนกับปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆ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 มันก็ร่มเย็นไปเรื่อยๆถ้าเราช่วยกัน นั่นคือการทำความดี แต่ถ้าเราทำลายมันก็คือทำลายความเย็นให้เหลือแต่เพียงความร้อนสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกับงูกินหางที่เรานั้นทำร้ายตัวเอง ดังนั้นแล้ว ไม่มีอะไรที่จะสะสมแล้วดีเท่ากับความดีที่เราได้สะสม และได้ให้กำลังใจสำหรับคนที่เขากำลังเริ่มทำความดีขึ้นมา เขากำลังเริ่มกำลังก่อร่างกำลังตั้งต้นควรให้กำลังใจกัน วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เผยแผ่ความดีนั้นต่อไปก็ได้ ดังนั้นแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรให้กำลังใจตนเอง กำลังใจตนเองเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำความดีแต่ไปแต่ก็ให้ดูให้ดีๆว่าทำความดีก็ต้องคิดให้ได้ดี ว่าสิ่งที่ทำมันดีหรือไม่ และทำลงไปก็ต้องทำให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกกาลถูกความเหมาะสมด้วยเช่นเดียวกัน มันจึงจะเข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะการทำสมาธิถ้าไปทำกลางห้างสรรพสินค้านั่นก็ไม่ใช่ไปทำอวดใครนี่ก็ไม่ใช่ทำแล้วทำสงบในใจของเราอันนี้ใช่ทำเพื่อใจนั้นได้มีกำลังใจเกิดสติเกิดปัญญาได้มีการที่จะได้มีพลังในการทำความดีต่อไปในชีวิตอย่างนี้ใช่ดังนั้นมองให้ดีๆและที่สำคัญให้กำลังใจกันไว้เสียดีคนรอบข้างเขาจะไปทำความดีก็ให้กำลังใจคนในครอบครัวจะทำความดีก็ให้กำลังใจกันอย่าไปหักหานกำลังใจกันเพราะความดีนั้นมันสร้างความร่มเย็นสันติสุขในครอบครัว และในสังคมสืบต่อไปและในประเทศสืบต่อไป โดยเฉพาะสมาธิถ้าเราทำกันทุกคนแล้วก็แน่นอนแล้วว่าสันติสุขเกิดขึ้นทุกที่ทุกทางแน่นอน สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร